สวัสดี เป็นไง อึ้ง อึ้ง อึ้งเลย ยังอยู่ ยังไม่ตาย พอใส่ทองดีก็บอกคิดถึงยายมี พอใส่ยายมีก็บอกคิดถึงลุงแฟรงค์ไง มาแล้วไง มาแล้ว เดี๋ยวเชื่อไหมเนี่ย พอใส่ลุงแฟรงค์ก็บอกอยากให้ใส่ทองดีอีก โอ้ยเอาใจยากเด็กช่องเนี้ย ก็สลับสลับกันไปนะจะได้ให้คิดถึง วันนี้ก็มีพัสดุมาสามกล่องสามชิ้น เดี๋ยวจะมาแกะให้ดู หน้าที่ลุงบ้างทำเสียงลุงบ้าง <laughs> ให้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวคนเขาจะคิดว่าลุงไปพูดไปเกิดแล้วออกมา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 ดูว่าใครส่งกันมาบ้างมา เอาละมาเริ่มกันที่กล้องใหญ่โตใหญ่สุดเลยเนี่ยนี่มาจากเนี้ยบริษัท ไอ ดี ซี Premier จำกัด ค่าประจำรักกันเรารักกัน รู้เลยว่านี่มาจากสำนักพิมพ์รีคอมิก ออรีคอมิกเมื่อไหร่จะออกหนังสือพี่และไม่มายากอ่านยากอ่าน นี่ปาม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 โอ้ บักบักบัก นี่เป็นหนังสือชุดดราก้อนวิลเลจอะนะ แต่ว่าออกมาเล่มใหม่บักเรนเจอร์นี่เล่มสอง เล่มหนึ่งโอ้นี่เล่มหนึ่งทุกคน เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวแมลงใช่ไหมเนี่ยบักก็บอกอยู่แล้วนะ สีสวยมากเลยข้อเปิดปั๊บวับก่อน เล่มใหม่นะทุกคนจากรีดคอมิกเป็นการ์ตูนความรู้วิทยาศาสตร์จากเกมดังระดับโลก นี่โอ้แมลงแมลง อ่านแป๊บๆนะทุกคน นี่พร้อมแล้วใช่ไหม อืม ready go ไป โอ้โหอ๋อนี่การแข่งขันเอ้า ขี่แมลงกัน ไปเลยกอร์เด้นโอ้ยไปเลยยูโรบี้ ดวงดิน สู้เขาวาตามิว เออทุกคน เนี่ยเป็นการแข่งขันนี่อ่านแวบๆนะเดี๋ยวไว้ว่างๆจะมาอ่านให้ฟังนะครับแต่ว่า ถ้าใคร อยากมีหนังสือดีๆอย่างนี้สะสมไว้นะครับไปหาซื้อกันได้ ออกแล้วนะ นอกจากจะมีการ์ตูนสนุกแล้วเนี่ย ทุกเล่มของ Read Comic นะครับ จะมีการให้ความรู้ด้วยเห็นไหม มีการอธิบายถึงแมลงชนิดต่างๆนะครับ ด้วงกว่างเฮอร์คิวลิสด้วงกว่างเฮอร์คิวลิสตะวันตกโอ้ยถามถามเสียงลุงเลย <laughs> ลืมลืมลืมและนี่ก็คือหนังสือ เล่มใหม่จาก Read Comic ขอบคุณมากๆเลย Read Comic มาเป็นพันธมิตรที่ดีกันน่ารักสุดๆเอาทุกคนแบบว่าแกะไปแล้วก็คือนึกว่ากดอัดไป <laughs> ไม่ได้กดอัด <laughs> ไปย้อนใหม่กันแล้วกันเอา พัสดุซองนี้มาจากคุณวรฤทัยพิชิตชัยพันธ์ชื่อเนี่ยลุงก็รู้แล้วว่าเป็นผักบุ้งส่งมาครั้งที่สามละผักบุ้งนี่ก็รักกันรักกัน แต่ว่าก็ดื้อบ้างงอนกันบ้างเนี่ยแกะออกมาเจอสไตล์ผักบุ้งเลยเขารักแมวลุงมาก ส่งขนมแมวมาให้เพียบเลยโอ้โหเพียบมากลุงประหยัดเงินไปได้หลายวันเลยวันละห้าซองก็หนึ่ง สอง สามสี่ส่งมาทั้งหมดยี่สิบซองลุงประหยัดค่าขนมไปได้ สี่วัน <laughs> ขอบคุณมากผักบุ้งเดี๋ยวอ่านจดหมายของผักบุ้งก่อน
สวัสดีค่ะ
โอ้ตัวหนังสือหัวแล่มมากเลย
หนูชื่อผักบุ้ง
รู้แล้ว
หนูส่งครั้งที่สามแล้วค่ะ วันนี้ส่งของให้น้อยแต่ให้ด้วยใจค่ะ หนึ่งแมวเลียยี่สิบซอง สองสมุดสวดมนต์
เอ้ย เดี๋ยวผักบุ้ง โอ๊ยโอ๊ยนี่สมุดสวดมนต์โอ๊ยร้อนร้อนแม่วันนี้มาเป็นพี่ลุงแฟรงค์ด้วยพี่กับสมุดสวดมนต์มันเข้ากันไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> โอ้ยมันร้อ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 น ป้าว่านี้เป็นสวดมนต์รักษาโรค โอ้โห แล้วผักบุ้งเคยท่องหรือว่าบทสวดเนี่ย ดีนะผักบุ้ง โอเคผักบุ้ง ขอบคุณมากเนี่ยขนมแมวเยอะมากผักบุ้งคราวหน้าไม่ต้องแล้วนะไม่ต้องเยอะขนาดนี้ทยอยมา <laughs> เฮ้ยไม่ใช่เก็บเงินไว้ผักบุ้งขอบคุณมากขอบคุณมากน่ารัก กล่องสุดท้ายมาจากเด็กหญิงละลินดาสุเมธาคุณ น้องนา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 นี้ก็มาเล่น Mini World Block Art กับลุงบอย
เก็บดีๆนะคะ มันสำคัญ
โอ้สำคัญไม่ได้เขียนแบบนี้นะนานา สำคัญมากเลยค่ะ
อ่านด้วยนะคะ นะคะนะ
ไม่ต้องมีไม่เอกนะคะโอ้นี่เมื่อเอากรีดเลือดมาวาดเลย <laughs> นานา โอ้ยาวเชียว โอ้เป็นการ์ตูนทำเป็นการ์ตูนโอเคมา อ่านเสียงฟิล สวัสดีค่ะพี่ทองดีหนูชื่อนานาค่ะ อายุเก้าปีค่ะหนูส่งของให้พี่ครั้งแรกของอาจจะน้อยแต่ก็ให้ด้วยใจนะ เอ๊ะจริงสิ หนูมีคำถามมาด้วยแหละเอาว่าไงนานา
เข้าสู่โหมดตอบคำถาม นี่คำถามนะ คำถามที่หนึ่ง มีปลาเจ็ดตัว จมน้ำไปสามตัว เหลือปลากี่ตัว
เอา เจ็ดลบสามก็ก็เหลือสี่ดิ
คำตอบก็คือเหลือเจ็ดตัว ทำไมนะเหรอ ก็ปลามันจมน้ำไม่ได้ คำถามที่สอง ทำไมยายพายเรือไปวัดไม่ถึง มีเรือแล้วมีพายแล้วขาดอะไร ขาดอะไร ขาดคนพาย คำตอบก็คือ ยายขาดใจตายลูก เอ้ย <laughs> มีแค่นี้แหละ โอ้โหนานา ทุกคน ลุงต้องอ่านนะ เพราะว่าดูเขาตั้งใจวาดตั้งใจทำมาทุกคน ก่อนอื่นเลยติดตามช่องด้วยนะคะ ช่องนานาวงเล็บผู้ชอบดองงาน โอเคบ่นเสร็จละ เอาอ๋อ นานาก็มีช่อง YouTube อยู่นะทุกคนไปกดติดตามด้วย ของที่ส่งไปเนี่ยหนึ่งสกุชชี่ขนมปัง สองคัพเค้กจิ๋ว สามสมุดจิ๋ว สี่จดหมาย ห้ารูปภาพมหัศจรรย์ หกสมุดระบายสีทำเอง เจ็ดหนังสือการ์ตูน แปดทรายมหัศจรรย์ มีแปดอย่างจ้า มีของแถมด้วยตุ๊กตาแมวนะ โอ้เหงื่อตกแล้วล่ะ เยอะไปไหม <laughs> วาดการ์ตูนน่ารักอะนานา แล้วก็นี่นี่วาดรูปมาให้ด้วย เนี่ยวาดรูปของที่ส่งมา อ๋อวันก่อนนานา แชทมาถามลุงว่าข้อวิธีทำสกุชชี่แบบละเอียด แสดงว่านี่ทำส่งมาให้ลุงเหรอเนี่ย สกุชชี่อาจจะผิดรูปผิดทรงไปหน่อยนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ แล้วก็สกุชชี่นี่ให้พี่ทองดีนะ ส่วนไม้ไอติมสุ่ม เอส ซี พี เออหนูให้ลุงแฟรงค์ เพราะว่าลุงเป็นผีมั้ง มั้งโอ้ยลุงไม่ใช่เป็นพี่มั้งเป็นพี่จริงๆเลย ส่วนอย่างอื่นจะติดชื่อให้ อ๋อใช่ หนูมีที่มาที่ไปก่อนที่จะรู้จักพี่ด้วยล่ะ ความเป็นมาคือ โอ้มีประวัติที่เรารู้จักกันด้วย โอ้โห โอ้ยไม่มีช่องสนุกสนุกให้ดูเลย มีแต่ช่องเดิมๆเบื่อก็เบื่อ วันต่อมา เอ๊ะ นี่มันช่องอะไรอ่ะ น่าสนใจจัง ลองกดดูดีกว่า ง่ายเด็กๆ พี่ทองดีเอง ฮะ สกุชชี่อะไรแปลกจังอ่ะ โอ้โอ้แต่ก็สนุกดี ติดตามดีกว่า โอ้นานาหัวเราะน่าเกลียดไปนะ อ่าวันนี้พี่ทองดีจะมาชวนน้องๆทำสกุชชี่ครกกันนะ อ่านี่สกุชชี่ครกฮะอ่าวันนี้เราจะมาทำสกุชชี่พริกนะเด็กๆ นี่พริก โอ้พริกจิ๋วลงไห้ไปแล้วทุกคน โอ้ยเล่นเกมกับพี่ทองดีดีกว่า มีวันต่อมาด้วย ว้าว วันนี้พี่ทองดีไลฟ์ด้วย ใช้คอมดูไลฟ์ใช้มือถือเล่นเกมกับพี่ทองดี
โอ้น่ารักอ่ะ
หนูยังจำได้อยู่เลยอะตอนเจอกันในเกมครั้งแรกหนูโผล่มาทางอ่าหน้าต่าง พี่ถึงตกใจพี่ก็เลยถามชื่อหนู และก็นี่แหละคือที่มาที่ไปหนูติดตามพี่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ เลิฟพี่ทองดีนะ โอ้โห นานาน่ารักอะนานา น่ารักอะ
แล้วก็นี่มีการ์ตูนมาด้วยวาดรูปแล้วก็มีโหมดการท้าให้ฟังเพลงมาเรีย เพลงเกาหลีท้าให้พี่อมน้ำและดูคลิปยิ้มได้แต่ห้ามพ่นน้ำออกมาต้องเล่นกับพี่ฟ้าไหม้โอ้ฟ้าไหม้เปิดเทอมอยู่ นี่ก็เป็นรูปเอ่อ
อ่ะวันนี้ รูป รูปอะไรรูป เอฟ เอ รูป เอฟ เอ จาก เอฟ ซี โอ้ไอดอลเกาหลีเหรอลุงไม่รู้จักอ่ะ
ทำไมพอวาดแล้วมันดูน่าเกลียด
ไม่เลยนานา นานาวาดรูปน่ารักนะ วาดเสื้ออาจจะไม่เหมือนกัน นี่แล้วก็รูปสุดท้ายน่ารักวาดรูปเก่งนานาโอ้โห <laughs> อะไรเยอะแยะเนี่ย แต่ว่าลุงก็พยายามอ่านให้หมดนะเพราะว่าเขาตั้งใจทำมา รูปภาพ เอฟ เอ จาก เอฟ ซี นี่ของพี่ฟ้าไหม นี่ นี่ตัวหนูคือนานาแล้วก็ นี่นานาอ๋อ อ่ะมาดูนานาส่งอะไรมา โอ้โห เป็นพัสดุกล่องที่แกะยาวนานมากนี้ของที่นานาส่ง เป็นสมุดโน้ตโอ้ย แมวโอ้ยแมวน่ารักทุกคน แมวน่ารักอะแมวน่ารักแล้วก็นี่เป็นทรายทรายนี่อ่ะสกุชชี่ที่ทำเนี่ย ปะโทถ้าวิธีลุงลุงก็นึกว่าอันใหญ่อันกระปิดเดียว <laughs> สกุชชี่อะไรแอปเปิลเนอะ อ๋อนี่พี่ทองดีฟ้าไหม้ ตัวนู่โอ้โหแล้วก็มีหัวใจแม่นานาตั้งใจทำนะ โน้ตเขียนทำเองนี้ของลุงแฟรงค์ลุงแฟรงค์ ปอรอลุงเอาไปเขียนบอกรักยายบีปะโถ <laughs> จีบกันผ่านกระดาษนี่เหรอ โอ้จดหมายอ่านเยอะจากนานา ปีใหม่นี้ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนานาก็เช่นเดียวกันนะ แข็งแรงแข็งแรงเรียนหนังสือเก่งๆ อันนี้ยายมีของยายมีนี่ตัวนู่พี่ทองดีโอ๊ย ทองดีน่ารักนานาก็น่ารักเนาะ น่ารักน่ารัก แล้วก็มีสมุดจิ๋วโอ๊ย นานาวาดรูปอะไรก็น่ารักไปหมดเลยอะ นี่สมุดจิ๋ววาดเป็นแมวอ้วนหรือเปล่าเนี่ย อ๋อทำสมุดมานานา น่ารักอะนานาลุงได้รับ พัสดุจากนานาแล้วนะ ขอบคุณมากที่ติดตามกันมาตั้งนานซาบซึ้งจริงๆเลย เดี๋ยวเราไปเจอกันในไลฟ์สดนะนานารักนะรักนะ ขอบคุณมาก
ถามตรงๆนะ ตกลงว่าอยู่ช่องเนี้ยอยากดูคลิปอะไรกันแน่ พอเล่นข้องเล่นหลังๆก็ไม่ดู พอไป cast เกมก็บอกชอบแกะพัสดุ แล้วลงไปเนี้ยดูไว้ยังกดไลค์ยังอะฮะ ถ้ารักกันจริงอะลงคลิปอะไรไปก็ดูหน่อยดูหน่อยกดไลค์หน่อย ลุงก็แก้ตัวลงไปทุกวันนะไอจะให้มาใส่หัวแบบนี้ตลอดเวลามัน มันหายใจลำบากเดี๋ยวจะตายคาหัวมาจะว่ายังไงใครไม่รักลุงไม่รักทองเรก็ไม่รู้ละแต่ว่าพวกเราเนี่ยเราเราเนี่ยลุงเนี่ยยายมีแล้วก็ทองดีเนี่ยรักคนดูทุกๆคนเลยนะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปขอบคุณคลิปนี้ที่เข้ามาดูกันไปละคราวหน้ามาเจอกันใหม่บ๊ายบาย